น่าจะได้อะไรกลับไปเยอะมากๆสำหรับ moment ดีๆแบบนี้ แล้วก็คิดว่างานนี้น่าจะเป็นงานที่ โอ้ ส่งท้ายหลายๆส่งท้ายเป็นเกือบเกือบปีนี้นะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนลุ้นเอาว่าปีหน้าเราจะมีผลงานอะไร ใบ้ให้ spoil ได้ว่ามีผลงานคู่กัน แต่ว่าบอกไม่ได้ว่ามี เป็นอะไรนะคะก็อยากให้แบบว่าเผื่อมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้วเราบอกไปแล้วมันแล้วมันแบบไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะ fail กันนะคะเอาให้ชัวร์ๆปีหน้าน่าจะได้ประกาศว่าคือผลงานอะไรนะคะ ก็ ขอให้วันนี้กลับไป จะกลับไปทำงาน จะกลับไปเรียนหรือว่าจะกลับไปใช้ชีวิตก็ หวังว่าอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเป็นความสุขให้ทุกคนได้อาจจะไม่มากนะคะ หรืออาจจะเป็น เสี้ยวเล็กๆในชีวิตของทุกคนก็อยากจะบอกว่าสิ่งที่รวมกันเป็นก้อนที่อยู่ข้างหน้าพวกเราตรงนี้
Cái quan trọng đây là ở đây cái dân nó
เป็นก้อนกลมๆนะคะ
idol idol
ที่อยู่ตรงนี้ อยากจะบอกว่าทุกคนอ่ะคือพลังบวกแล้วก็คือ
qua
ความรักของของเราสองคนอยู่แล้วแหละเพราะว่าทุกวันนี้ที่เราตั้งใจทำงานตั้งใจทำสิ่งดีๆ ก็เพื่อให้ทุกคนภูมิใจให้ได้มากที่สุดที่ผลักดันพวกเราสองคนนะคะ กลับบ้านกันดี กลับบ้านกันดีๆนะ
Không, em bắt xe về trước, em về trước rồi. Mua đồ này muộn rồi, mua thì nó phải mua phải một từ
ขอบ
phải đi luôn.
อ๋ออันนี้คือป้ายที่เขียนความรู้สึกนะคะ
Xí.